มา
มาโยกมา
จี้มาจี้มา
โยกมาโดด
ดู เออนั่นแหละเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว เออเริ่มได้แล้ว มาจี้มาจี้มาจี้เข้ามาใกล้เลยจี้เข้ามาเลยจี้เข้ามาเลย
โยกมาโยกมา โยกซ้ายโยกขวา
จี้มาเลยจี้เข้ามาใกล้เลยจี้เข้ามาใกล้เลย มา เดี๋ยว จับก่อนจับก่อนจี้มาหาครูจี้เข้ามามองหน้าดูเพื่อนมองหน้าดูเพื่อนตรงไหนเพื่อนตรงไหนเออ
โยกล้อ ยิง
นั่นแหละ ดี แบบนั้นแหละดีมาก มา จี้มาจี้มาหาครูเนี่ยจี้เข้ามาเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามา เออ ครูบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ก็ได้ เดี๋ยวประตูเขาออกมาตัด เลยจี้มาเลยดู ดูเพื่อนดู
อะไรมึงเนี่ย ครับ เป้ว่าท่านมา ทอดบอลแม่นนี่อยู่ดิ
มาจี้เข้ามา จี้เลยมองหน้าดูเพื่อนมองหน้าดูเพื่อนหน่อยจับกันก็ได้เออ
มอง แอะ ยิง
นั่นแหละ
โว้ย พิสูจน์
มามามาโอ้เอา มาจี้เข้ามาเฮ้ยจี้เข้ามาจี้เข้ามาเลยจี้เข้ามา มองหน้าดูเพื่อนมองดูเออ นั่นแหละเพื่อนตรงไหนให้มันได้ให้มันได้เออ
โอ้โหตรงนี้แม่
นั่นแหละดีมาก
ทำ
ของจริงนี่ออกนะ ของ
เออ
โอ้
เดี๋ยวลูก
ไอ้บอลน่ะ บอกบอลมึงก็ไปน้ำบอล ดี
มา